ประพันธ์เขียนจดหมายหาประเสริฐจากอังกฤษ ในจดหมาย เพื่อนรัก เพื่อนคงจะเคืองฉันอยู่ล่ะสิ ที่ฉันไม่ได้เขียนจดหมายไปหาก่อนหน้านี้ แต่ฉันไม่รู้ว่าจะเขียนอะไร อาจดูเหมือนว่าไม่คิดถึงแต่ตรงกันข้าม ตอนนี้ฉันอยู่บนเรือ เมื่อถึงสยาม พ่อประพันธ์พาประพันธ์ไปหาใครต่อใครมากมาย นี่ประพันธ์ พ่อไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งมา เป็นลูกของเพื่อนพ่อ ชื่อว่าแม่กิมเน้ย มีฐานะดี เหมาะสมกับแกเลยนะ พ่อ สมัยนี้มันยังมีการคลุมถุงชนกันอีกหรือ พ่อกำลังเลือกสิ่งดีๆให้แกอยู่นะ ประไพมาหาพี่หน่อยสิ น้องรู้จักแม่กิมเนยไหม เธอหน้าตาเป็นอย่างไร
น้องก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
นี่น่ะหรือแม่กิมเนย เครื่องเพชรเครื่องแต่งกายล้วนเป็นของดี แต่เครื่องเพชรเยอะพะรุงพะรังราวกับต้นคริสต์มาสแบบนี้ เออ ไม่ไหวเลย วันหนึ่งหลังจากที่ประพันธ์ได้เดินออกมาจากโรงพัฒนากร ได้พบเจอกับสาวสวยคนหนึ่งนามชื่ออุไร
นี่แม่อุไรนะคะ เพื่อนของน้อง สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่ออุไรนะคะ
สวัสดีครับ กระผมประพันธ์ครับ
พี่ประพันธ์คะ ไปดูงานฤดูหนาวกับน้องไหมคะ
อ๋อ แต่ผมไม่ว่างครับ
เอ่อ เดี๋ยวก่อนสิคะ
ประพันธ์ได้ไปเที่ยวกับอุไรแล้วก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น
คุณคะ คือฉันท้องค่ะ
ฮะ ประพันธ์ได้ไปบอกพ่อเรื่องที่อุไรท้อง แล้วทำไมต้องเป็นแม่อุไรด้วย แกก็รู้ว่าแม่อุไรผู้หญิงอย่างไร ผมบอกพ่อแล้วไงว่าอุไรไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นเขาพูดกัน โถ่ย หลังจากนั้นประพันธ์กับอุไรก็ได้แต่งงานกันโดยที่ทั้งสองครอบครัวไม่พอใจ หลังจากนั้นประพันธ์จึงชวนแม่อุไรไปฮันนีมูน นี่คุณเราจะไปฮันนีมูนที่ไหนกันดีล่ะ
ไปหัวหินกันดีไหมคะคุณ
ก็ดีนะ ทั้งคู่ได้นั่งรถไฟไปฮันนีมูนกัน
โอ๊ยร้อนก็ร้อนน่าเบื่อจริง
เอ้า คุณอยากมาเองไม่ใช่เหรอ
ๆโอ๊ย
อะไรวะ ระหว่างที่เดินทางกลับมา เราแวะไปหาคุณพ่อก่อนดีหรือไม่ เพราะบ้านของเรายังไม่เสร็จดีเลย
โอ๊ยหากไปที่นั่นฉันว่าเราไปสำเพ็งสินดีกว่า
งั้นเราไปบ้านของเราก็ได้
ทำไมบ้านถึงเป็นแบบนี้เนี่ย
เราช่วยกันจัดบ้านก็ได้นี่คุณ
น้องไม่ใช่คนใช้นะคะ น้องไม่ทำหรอก
โอ๊ย ไม่นานนักก็ได้เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นกับแม่อุไร
อุ๊ย คุณพี่
เฮ้ยแม่อุไรเป็นอะไรไหม หลังจากนั้นแม่อุไรก็ได้แท้งลูกของตัวเองแล้วท่าทีของนางก็ได้เปลี่ยนไป แม่อุไรเริ่มใช้เงินสิ้นเปลือง จนมีหนี้เป็นจำนวนเยอะกว่าเงินเดือนของประพันธ์ ฮะ ทำไมคุณใช้เงินฟุ่มเฟือยจัง เยอะกว่าเงินเดือนของผมอีกนะ
แล้วทำไมก่อนแต่งงานคุณไม่ดูการใช้จ่ายของดิฉันก่อนล่ะคะ
ในที่สุดประพันธ์ก็ต้องไปขอเงินจากพ่อเพื่อมาใช้หนี้ของอุไร พ่อโมโหมาก พ่อบอกแล้วไงว่าให้แกแต่งงานกับผู้หญิงที่พ่อเลือกให้ จนวันหนึ่ง จนวันหนึ่งได้มีข่าวลงในหนังสือพิมพ์ว่าประพันธ์ขอไม่รับผิดชอบในหนี้สินของแม่อุไร แม่อุไรเห็นจึงโมโหและมีปากเสียงกัน ผมไม่ได้เป็นคนทำนะ
คุณอยากให้ฉันอับอายสินะคะ
ประพันธ์ไปสืบจนได้ความจริงว่าคุณพ่อเป็นคนสั่งให้ทนายลงไปแจ้งความในหนังสือพิมพ์ ประพันธ์เลยติดต่อให้บรรณาธิการงดการแจ้งความนั้น ผ่านไปไม่นานได้มีการแจ้งความในหนังสือพิมพ์ว่าแม่อุไรจะไม่ยอมรับหนี้สินของสามีเด็ดขาด ด้วยความที่ประพันธ์เป็นห่วงแม่อุไรจึงเขียนจดหมายไปถึงแม่อุไรทันที ประพันธ์ได้นั่งรอจดหมายตอบกลับจากแม่อุไรจนมีจดหมายฉบับหนึ่งตอบกลับมาจากแม่อุไรแต่แม่อุไรได้ฉีกจดหมายฉบับนั้นกลับคืน <laughs> ประพันธ์เห็นทีว่าจะต้องหย่าขาดกันเสียแล้ว และสุดท้ายทั้งคู่ได้ทำการหย่าขาดจากกัน หลังจากนั้น แม่อุไรก็ได้ไปอยู่กับพระยากเวนนครที่มีภรรยาอยู่แล้วเจ็ดคน หลังจากที่พระยากเวนนครไม่อยู่ แม่อุไรก็ได้ถูกภรรยา
โอ๊ย โอ๊ย
แก แกแย่งผัวฉัน
ไม่นะอย่าทำฉัน
ไม่นานพญากเวนนครได้กลับมา แม่อุไรจึงไปบอกพญากเวนนครว่านางถูกรังแกตบตีมากมาย
คุณพี่คะต้องช่วยฉันด้วยนะคะ คุณพี่ต้องไล่นางเจ็ดคนออกไปนะคะ ไม่งั้นคุณต้องยกบ้านให้ดิฉันนะคะ
ได้สิ จากนั้นไม่นานพญากเวนนครมีท่าทีเบื่อแม่อุไร จึงหันมาคบกับแม่สร้อยซึ่งเป็นผู้หญิงที่เจอระหว่างทาง
แหม นี่น่ะเหรอสร้อย
แม่อุไรเห็นเป็นงั้นจึงกลับไปหาประพันธ์
คุณคะ ฉันขอโทษเรื่องที่ผ่านมาคือฉัน
นี่คุณกลับมาเพราะเรื่องนี้เหรอ
คือฉันไม่เหลือใครแล้วค่ะ ฉันขอโอกาส
ที่ผ่านมาผมเหนื่อยกับคุณมามากเกินพอแล้ว เช่นเคย แม่อุไรได้แต่งงานอีกครั้งกับหลวงวิเศษผลพานิช เออ ส่วนส่วนประพันธ์ก็ได้พบรักกับนางศรีสมาน และแม่ศรีสมานจะเป็นคนสุดท้ายที่อยู่ในหัวใจของประพันธ์ตลอดไป จบบริบูรณ์